สวัสดีครับท่านผู้ฟัง เรื่องราวโศกนาฏกรรมความรักต้องห้าม ระหว่างเจ้าฟ้ากุ้ง กวีเอก และองค์รัชทายาทแห่งกรุงศรีอยุธยา กับพระสนมเอกในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ พระราชบิดาของพระองค์เอง ซึ่งนำไปสู่จุดจบอันน่าสลดใจ และเป็นตำนานเล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้ ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ กรุงศรีอยุธยาได้เข้าสู่ยุคที่สงบสุขและรุ่งเรืองที่สุดยุคหนึ่งในประวัติศาสตร์ ศิลปะและวรรณกรรมเฟื่องฟูอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ทว่าภายใต้ความสงบงามนั้น กลับมีคลื่นใต้น้ำแห่งความริษยาและแรงปรารถนาที่รอวันปะทุขึ้น ศูนย์กลางแห่งความหวังของแผ่นดินคือ เจ้าฟ้าธรรมธิเบศรชัยเชษฐ์สุริยวงศ์หรือที่รู้จักกันในพระนามเจ้าฟ้ากุ้ง องค์รัชทายาทผู้เพียบพร้อมด้วยพระปรีชาสามารถ โดยเฉพาะเชิงกวีที่ยากจะหาใครทัดเทียม ผลงานชิ้นเอกของพระองค์คือการแห่เรืออันลือลัน แต่พระอุปนิสัยที่ห้าวหาญและไม่ยอมก้มหัวให้ใคร ก็สร้างศัตรูให้พระองค์ไม่น้อย ความริษยาในหมู่พระราชวงศ์ที่หมายปองราชบัลลังก์คือ เจ้าสามกรม ได้แก่ กรมหมื่นจิตรสุนทร กรมหมื่นสุนทรเทพ และกรมหมื่นเสพภักดี ได้ก่อตัวขึ้นเงียบๆ รอเพียงโอกาสที่จะทำลายเจ้าฟ้ากุ้งให้สิ้น แล้วแล้วโชคชะตาก็นำพาให้เจ้าฟ้ากุ้งได้พบกับเจ้าฟ้าสังวาล พระสนมเอกในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ พระราชบิดาของพระองค์เอง ซึ่งนำไปสู่ความไม่หวั่นไหวของพระหทัยของเจ้าฟ้ากุ้ง ผู้แข็งแกร่งอันหนาแน่น ความรักที่มิอาจหักห้ามใจได้เบ่งบานขึ้น ทำกลางอันตรายและความเสี่ยงต่อพระราชอาญาแผ่นดิน ตามกฎมนเทียนบานที่ระบุไว้ ถึงโทษการล่วงประเวณีในเขตพระราชฐานไว้ร้ายแรงถึงชีวิต เมื่อสบโอกาส เหล่าผู้มีใจริษยาก็มิรอช้า พวกเขานำความสัมพันธ์ต้องห้าม ระหว่างเจ้าฟ้ากุ้งและเจ้าฟ้าสังวาล ขึ้นกราบทูลฟ้องร้องต่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ มีการกล่าวหาว่า เจ้าฟ้ากุ้งถึงกับทำกุญแจสำรองสำหรับพระตำหนักฝ่ายใน เพื่อใช้ลอบเข้าไปในยามวิกาล
ชั่วช้าสามานทั้งสองพระองค์ เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่ผู้ประพฤติผิดกฎมนเทียนบานในราชสำนัก ข้าขอให้ออกพระบรมราชโองการ ถอดพระยศของทั้งสองพระองค์ให้เป็นสามัญชน